เอโยโย่วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Bollokan Envisage นั่นเองนะเพื่อนๆนะ ปกติผมก็ไม่ค่อยอ่านชื่อเต็มมันสักเท่าไหร่นะครับ จริงๆ คันนี้ได้ต้นแบบมาจากเจ้า Hyundai Envision นั่นเองนะเพื่อนมาพร้อมกับราคาที่ 2,472,000 ดอลลาร์นั่นเองนะโอ้โหแบบราคาค่อนข้างสูงมากนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมได้มาฟรีตั้งแต่ตอนมันแจกใน GTA Plus รอบไหนเนี่ยผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพิ่งจะนึกออกนะครับผมก็เลยจับมารีวิวนั่นเองนะเพื่อนและคันนี้เป็นรถพลังงานไฮโดรเจนคันแรกของ GTA V Online ด้วยนั่นเองนะไปครับผมเดี๋ยวผมพามาดูของแต่งกันนะครับของแต่งไปทั้งหมด 23 ชิ้นนั่นเองนะเพื่อน armor นะครับผมใส่ที่ 100%นะครับแล้วก็ body trim นะครับก็ใส่ประมาณนี้นะคือแบบมันมองยากมากนะครับมันมองยากมากแล้วก็เบรกนะครับเป็นเลนนะครับนี่นะเพื่อนเป็นเหมือนขนาดอะไอเขาเรียกอะไรนะเหมือนแบบด้านหน้าคีบๆอะนะครับengine ครับเลเวล4ครับแล้วก็อันนี้เป็นเหมือนไอเนี่ยครับตรงด้านหน้าครับเนี่ยด้านข้างนะผมใส่ประมาณนี้ครับแล้วก็อันนี้เป็น bumper หน้าเพื่อนๆแบบนิดเดียวจริงๆนี่แบบว่า bumper ด้านในนะครับแล้วก็อันนี้เป็น hood นะนี่นะ hood เปลี่ยนได้นิดหน่อยนะครับมันมองยากมากเพราะผมใส่สีดำเข้าไปไงแล้วก็แต่ผมไม่ใส่นะไฟนะครับผมใส่เป็นสีขาวนะครับแล้วก็ไฟใต้ท้องรถผมใส่เป็นสีขาวเช่นกันนะเนี่ยผมใส่สีขาวแบบ original เลยนะครับแล้วก็ลายนะเพื่อนๆมีทั้งหมด13ลายนะครับก็เป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวผมวนรถให้ดูนะครับลายมันก็จะแบบพื้นๆเลยนะบางอันนะที่เราไม่เห็นนะเพราะมันเป็นแถบดำนะครับเห็นปะมันเป็นแถบดำมันก็เลยแบบไม่ขึ้นอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ลายมันจะเป็นออกแนวขาวๆนี่แหละนะครับลายรถคันนี้นะออกแนว clean ๆหน่อยค่อนข้างเยอะอยู่ลายสวยๆก็มีนะครับนี่เห็นปะลายสวยๆก็มีนะครับสวยมากนะลายเขาก็ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็สวยอยู่นะ อันนี้ผมใส่แบบให้มาดูแบบว่าครบสูตรไปเลยนะครับนี่ครบสูตรเลยแบบมันเอาสีขาวทุกอันอะแม่งมารวมๆกันเป็นอันนี้เลยนะครับใส่ประมาณนี้ แล้วก็ป้ายทะเบียนนะครับเป็นป้ายทะเบียนดำแล้วก็สีนั้นเพื่อนผมใส่เป็นสีคูสีดำนั่นเองนะครับก็จะดำกว่าสีปกตินิดนึงนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นด้านหลังนะฮะผมก็ใส่เป็นอันนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเหมือนแบบลิฟต์ข้างหน้าเพื่อนๆเนี่ยเห็นปะลิฟต์หน้านิดนึงนะครับเนี่ยนะมันมีแบบลูกเล่นเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะฮะแล้วก็อันนี้คือสปอยเลอร์นั่นเองนะเพื่อนคือแบบสปอยเลอร์ผมใส่แบบ <laughs> ใหญ่มากนะครับอันนี้ผมให้ดูสปอยเลอร์อื่นๆก่อนประมาณนี้ครับผมใส่ไปอันสุดท้ายเลยครับให้มันดูไม่เหมือนใครเลยนะแล้วก็ให้มันดูแบบแปลกตาไปเลยใครเห็นก็แบบ แบบว่าแซวอะไรอย่างงี้นะฮะแล้วก็ suspension นะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะคือแบบมันรถมันเตี้ยมากๆแล้วอะเนี่ยรถมันเตี้ยมากแล้วแต่อันนี้มันเหมือนแบบเตี้ยแบบให้ fitment รถมันได้อีกหน่อยนึงนั่นเองฮะล้อนะครับผมใส่เป็นล้อเดิมนะ นี่ล้อเดิมนะครับก็ไอยางกันกระสุนนะครับอ้าวผมไม่ได้ใส่อันเนี้ยผมใส่ก่อนยางกระสุนผมไม่ได้ใส่นะโอเคแล้วก็อันนี้เป็นสีคูนะครับอันนี้ใส่ไว้ก่อนแล้วก็เป็นไอ้กระจกดำนะครับถ้าเราไม่เอากระจกดำก็ได้นะเนี่ยโชว์ถังด้านในก็ได้นะครับหรือว่าโชว์ของด้านในก็ได้นะผมให้เป็นกระจกดำไว้นะครับให้มันเป็นธีมดำๆไว้หน่อยนะครับโอเคประมาณนี้นั่นเองนะเพื่อนมาไปเดี๋ยวเราออกไปวิ่งกันนะครับคันนี้นะเพื่อนๆเป็นรถ2ประตูนะครับผมน้ำหนัก 2,400 กิโลนั่นเองนะฮะแล้วก็เป็นขับหลังหรือ RWD นั่นเองครับแล้วก็เป็นเกียร์1 speed นะครับเพราะว่ามันเป็นรถพลังงานไฮโดรเจนครับพวกพลังงานไฮโดรเจนหรือว่าพลังงานไฟฟ้าอย่างเงี้ยเพื่อนๆคือแบบส่วนใหญ่มันจะมีแค่เกียร์เดียวนะแต่คันนี้ก็ยังพอมีเสียงแบบนิดหน่อยนิดหน่อยอ่ะคือมันไม่ใช่เสียงท่อนะมันเป็นเหมือนเสียงพลังงานของเขานะครับนิดหน่อยนะปกติรถไฟฟ้าบางคันเนี่ยคือไม่มีเสียงเลยแต่คันนี้ยังพอมีเสียงนะ สวยงามนะผมว่ารถมันสวยมากเลยนะครับ ก็ทำออกแบบมาคันนี้ไม่ได้ดีจริงๆนะผมบอกเลยนะครับโอ้ปกติผมก็แบบไม่ได้ว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ฮุนไดอะไรเลยนะแต่คันนี้แม่งสวยจริงครับ บอกว่าโคตรแจ่มนะ เนี่ย โอ้โหสวยงามมากครับแล้วขับง่ายด้วยนะ รถออกแนวหนักๆนะเพื่อนๆผมพูดก่อนนะครับรถออกแนวหนักๆแต่ว่าขับง่ายมากนะครับดูดิขับง่ายมากผมคิดว่าถ้าคันนี้อยู่ในสนามผมว่าคันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะผมว่าคันนี้ใช้ได้เลยนะครับแต่ราคาแอบจะโดดไปนิดนึงราคา2ล้านกว่านะครับในช่วงหลังมาก็ถือว่าไม่แปลกครับที่มันเฟ้อนะแต่แบบ2ล้านกว่าแต่ว่าประสิทธิภาพแบบในช่วงรอบปลายผมบอกเลยว่าอาจจะไม่ค่อยดีนะแต่ช่วงรอบต้นรอบกลางเนี่ยผมว่าคันนี้น่าจะทำได้ดีนะครับแล้วก็ น่าจะพอแบบในสนามนะขี่ได้ดีเลยนะน้ำหนัก 2,400 แต่ว่า ไม่รู้สึกว่าแบบหนักขนาดนั้นอ่ะ ผมให้หนักแบบไม่เกิน2ตันอ่ะผมว่านะผมว่าหนักไม่เกิน 2,000 กิโลหรอกนะครับแต่ว่าคันนี้แม่งขับได้ดีจริงนะครับ นะอันนี้โดนฝนไปนิดนึงก็อาจจะมีล้อฟรีบ้างนะครับแต่ว่าไม่เป็นปัญหาครับคันนี้แม่งขับได้ดีจริงขับได้ดีจริงครับ ผมว่าเขาออกแบบมา balance แล้วนะน้ำหนักอะไรต่างๆผมว่าแม่ง balance แล้วเวลาอยู่ในสนามผมว่าคันนี้น่าจะได้เปรียบครับเพราะว่าน้ำหนักเบาใช่ว่าจะดีเสมอไปนะเพื่อนๆผมเคยพูดแล้วนะครับคือน้ำหนักเบาใช่ว่าจะดีเสมอไปบางทีการที่เรารถมีน้ำหนักเนี่ยอาจจะทำให้เราชนศัตรูได้มากขึ้นด้วยนะครับในบางครั้งบางคราวที่มันต้องใช้นั่นเองนะ ผมว่าคันนี้ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็วิ่งด้านหลังแล้วก็อัตราการโดนยิงอะไรเงี้ยผมว่าคันนี้ก็พอกันได้นะการอาจจะกันได้นิดหน่อยนะในด้านหลังนะครับด้านข้างอาจจะกันไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นกระจกบานเล็กด้วยนะน่ายิงทะลุเข้ามาได้อยู่นะครับ นะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ถ้าคันนี้เอาไปขับเล่นนะผมว่าพอได้เลยอาจจะทำภารกิจอาจจะต้องมาลองดูก่อนอะผมว่านะอาจจะต้องลองดูก่อนเพราะปกติผมก็ไม่ค่อยขับรถพวกนี้สักเท่าไหร่นะอันนี้เห็นมันเก็บอยู่ในโรงรถนะครับก็เลยลองเอามารีวิวดูนั่นเองนะเพื่อน top speed ของเขานะเพื่อนตอนเดิมๆนะครับอยู่ที่ 108.74 ไมล์ครับหรือว่า 175.00 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะฮะถือว่าค่อนข้างจะไม่เร็วมากนะครับ top speed หลังแต่งเนี่ยอยู่ที่ 122 ไมล์นะครับหรือว่า 196.34 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะเพื่อนก็ถือว่าเป็น top speed ที่พอใช้ได้นั่นเองนะครับโอเคเพื่อนๆก่อนที่เราจะไป test รถกันนะครับผมจะบอกงี้ก่อนว่าคันนี้ผมให้คะแนนไปที่ประมาณ8เต็ม10นะครับผมให้เลยนะ8เต็ม10อาจจะติในเรื่องของรอบปลายนะครับผมอันนี้สำหรับผมนะแล้วก็การใช้งานนะครับที่กับราคาอะไรเงี้ยผมว่าราคา2.4 ล้านก็แอบจะโดดไปหน่อยนะครับแอบจะโดดไปหน่อยเพราะแต่งเสร็จมันก็เบ็ดเสร็จก็เกือบ3ล้านนะครับผมว่าราคาแอบโดดไปนิดนึงนะครับก็เลยให้ประมาณนี้นะ8เต็ม10นะครับอาจจะหักในเรื่องของรอบปลายนะครับแล้วก็ในเรื่องของราคาความคุ้มค่าอะไรต่างๆนะฮะโอเคไปเดี๋ยวผมพาไป test กับสปอร์ตคันอื่นๆกันนั่นเองนะเพื่อนแล้วดูซิว่ามันจะไหวหรือเปล่าแล้วก็มันพอขับได้ไหมนะครับผมทั้งในตอนแข่งแล้วก็ตอนขับทางตรงนะครับโอเคไปครับผมลุยโอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้เตรียมรถที่จะมา test กับเจ้า Envision เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะเพื่อนนะคันแรกนะครับผมก็คือเจ้า 9F Cabrio นะครับคันต่อมาคือ Envision นั่นเองนะครับคันที่3นะเพื่อนคือ VSTR นะครับคันที่4คือเจ้า Sentinel GTS นะครับคันที่5คือเจ้า SM722 นะฮะคันต่อมาคือเจ้า Jester Double R นั่นเองครับคันต่อมาคือเจ้า Energy Retro Custom นะครับคันต่อมาคือ Comet S2 นะครับคันต่อมาคือ Growler นะครับคันต่อมาคือ Sargent GT นั่นเองครับแล้วก็คันสุดท้ายเป็น Corsita นะครับผมเดี๋ยวเราไปลองกันเลยฮะ
อืม
3
กัน
2 1 เอ้ย ก็น่าอืดเนี่ยเอ้ยเอ้ยกลายเป็นรถกูแรงต้นว่ะ
แน่นอนไฟฟ้า
ไฮโดรเจนไฮโดรเจน เอ้ยมัน S2 มันแรงยังวะ
สแตน
ไง
ซ้ายแล้วซ้าย
ขุมพลังเอเนจอน
มีคนหลุดโค้ง
ขออนุญาตหมอบ
ยันหมอบ
หมอบหมอบด้วยอ๋อ
ไม่ได้เลย
ขออนุญาตหมอบแซง
S2 ไม่ทันอ่ะตาม S2 ไม่ทันหรอกไอ้ S2 แรงไม่มา
เฮ้ยเฮ้ยเกือบ
เข้าคนไทยวะดูกัน
นี่แหละ
ตามไว้ไหลปลายอ่ะวะ
รถแกเป็นน้ำมันหมูเนี่ย
มันหมู
น้ำมันมวย
น้ำมันมวย
น้ำมันมวยทามี่
เฮ้ย
น้ำมันหมีทามวยคืออะไรวะ
อ่ะโอเคเตรียมตัวไปบาร์3 2 1จะแรงมากเลยวันนี้
โดนละต้นโดนละ
หมอวันหมอบ
โดน
หมอบช่างหมอบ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 เร็ว
พอเริ่มรอบปลายโดนละ
โอ้ยใครเขารัดทุ่งไป
เฮ้ยรัดทุ่งเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ย
ผิดโค้ง
เลี้ยวผิดหรือเปล่า
จำผิด
เฮ้ยเฮ้ย
เหมือนจะมีคนแอบเกรียน
จำผิด sorry
ตอนนี้แม่งถ้าในสนามนี้ได้อยู่เว้ยสนามแบบสั้นๆเมื่อกี้ใครหนึ่งS2 1ใช่ไหม B2 อะไรเป็นผม3 2 1โอ้แต่ GTR มันออกเร็วเร็วจริงว่ะ
แต่ปลายสวนแล้วเนี่ยS2 เนี่ย S2 นี่สวนทุกคันเลยอ่ะ
แต่พอฟรีล้อแม่งได้อยู่
ไม่เปิดสแตนโหมดดิ
แต่โหมดมันต้องถ้าปิดแต่โหมดมันต้องแบบไกลจริงๆอะมันจะขึ้นอะ
ต้องไหลปลาย
ไกลมาก
ไม่หวาครับพี่กู
เบากันหมด
โดน อันดับ1เป็น S2 อันดับ2เป็น Sentinel GDS อันดับ3 Envision อันดับ4เป็น Growler อันดับ5เป็น Solargen
สุดท้ายพี่
หลบไป
ใครเอ้ยมัน ไม่ยอมไปนะเออปล่อยมันไป
ไอ้ยันยืนมองหน้า
อ่ะกวนตีนเหรอกวนตีนเหรอ
อย่าล้างมันไว้ดิ
โอเคมา3 2 1ไป
เฮ้ยสามดับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เห็นภาพจริงด้วยว่ะ
รถกูยังแข็งอยู่
รถไอ้เหี้ยรถกูรอบต้นแต่กูอยู่รอบสุดท้าย
เอ้าใครว่าคันดำเนี่ย
มันเด้งมันเด้ง
โอ้โหยังข้ามฝั่ง
เล่นตัว
ไม่มีคำว่าเบรก
เอ้ยนึกว่าเล่นสเก็ตบอร์ดไอ้เหี้ยไต่รางมาเลย
ปริยา
แม่ง
เฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โห
พี่ซีหัวต่อโอ้ย
อ๋อกระตุกกระตุกกระตุก
ว่ามันจะแพ้ตรงที่มันหลบรถไม่ได้กันนี่แหละ
โอ้ช่างกูสุดท้ายเลยวะ
ขออนุญาตแว้นก่อนละกัน
ขออนุญาตยาวครับ ขออนุญาตซัดยาว
ภาพเลยอ่ะมุดเมื่อกี้
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
เทคเปิดเทคเปิดเทคเปิดไปแล้ว
เปียกเขาให้ โอ้โห บอสแม่งชน
เกียร์กูยืดเลยเกียร์ย่อนเกียร์หกกู
กูดูแล้ว NPC แซงแล้ว เอาทันไหมเนี่ย มาแล้วด้วย โอ้โหรอบยาวมาแล้วโอ้โหแล้วผมแซงไม่ได้เขาผมแซงพวกเขาไม่ได้ตั้งแต่ต้นรอบต้นนะโอ้โหเสียเปรียบเลยอย่างเงี้ย
พี่ป้าดูดผมเหรอ
ดูตู้หน่อย
ไม่รู้ขนาดนะครับ
ดูดดีๆนะครับ
ใกล้ขยับเยอะเยอะ
ตะวันดูชี
เอา
ไปฝั่งนี้เลยไม่รู้
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้เคนหัวแถวว่ะ
โอ้โห โอ้โห คันแดง คันแดง โอ้โห ต้นไม้เต็มเต็ม
เขาก็รอดมาได้
หลบก่อน รอดก่อนแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเหมือนจะมีภาพเฮ้ยภาพมา
พี่ปาไม่ได้กด stand เหรอ
กดแต่เยอะแล้ว
เห็นนิมิตเลย
ไม่แรงไงก็บอกอยู่ไอ้มังกรน่าจะแรงกว่า
ไม่ไอ้นี่มันแรงแต่ว่ารถแกมันเติมน้ำมันหมูปะเนี่ย แกอัพเครื่องเต็มยังเนี่ย
เต็มแล้ว
นี่แต่ว่าแกไม่ได้ดูไอเอ็มเล่นรอบที่แล้วเลยเอ็มเล่นรอบคันนี้อยู่อะรอบที่แล้วอะ
เขาเติม91ไงไม่เติมไม่ได้เติมเป็น
ไม่มีก็ออกมาคือไปแต่งมาแล้ว
ไม่ใครที่หนึ่งอ่ะ
เอ็ม BM M3
เอ็ม
เก่งรอบ
ไม่ได้อยู่อ่ะโอ้พี่ปาเริ่มทิ้งห่างละ
เหมือนจะตามทันแต่ตามไม่ทันเหมือนจะตามทันแต่ตามไม่ทัน
มันค่อยๆไหลบางจุดไง
จังหวะปั๊มถนนอะ
ถ้าไม่ไปมูสิบล้อก็น่าจะได้อยู่
มีคนตกหลุมรักกูอะเรียบร้อยตกหลุมรักเหรอ
โอ้ตามใครไม่ทันเลย
เอา
รถอะไรรถสี่ประตูเหรอหรือรถอะไรอ่ะ
สี่ประตู
สี่ประตู
อยากให้ดูตูดไงนะดูดแรง
แน่เกียร์ไม่มีหลอกเขาด้วยไอ้สัตว์
ออกไม่หลอก
เกียร์ไฟหน้าแตกเหมือนกันด้วยนะ
โอ้โหหมอกอะไรวะตรงนี้มันฝุ่น
ไม่แตกได้ไงดูเปิดมาขนาดนั้นนึกว่าขับรถบัมอ่ะ
มันไม่ใช่หมอกมันเป็นฝุ่น ข้างหลังอะ
ฝุ่นไม่ใช่หมอกพี่ฝุ่น
โอ้ยทางยาวทำไมตอนที่ผมขับตอนสนามบินมันดูไม่นี่
ไหลอยู่คาซิต้ามันไหลเรื่อย
ไหลปลายเรื่อยๆคาริต้า เจอข้อเสียคันนี้
กลายเป็นไงพี่
โอ้ขอโทษครับ
ขวาเหรอ
รอบไม่ขึ้นเลย
ขวาเหรอ
เสียงของพ่อ
เลยว่าแล้วครับเออเออ
ขวาเหรอเรียกขวา
เออเออ
ยิงเงินได้ข่าวนะ
เราไป9,000แล้วแบบเปลี่ยนห้อยต้องแบบ
ของพี่นี่มัน
เอทูเซเซ
ไอ้
จากเอ็ม
บอสเลยเนี่ยไม่แสงสักทีมันแสงไม่ได้
เอ้ยไอ้นี่โอ้โหเรียบร้อยเลยอย่างงี้
แสงแล้วเว้ย
อ๋อรอบไปจริงมึงลากไปหมื่น
โอ้
เดี๋ยวเราจะกลับมาได้
แสงแล้วเว้ยแสงแล้วเว้ย
รถยับเลยว่ะ
แสงแล้วเว้ยแสงแล้วเว้ย
ขออนุญาตหนึ่งแล้วกัน
อุ้ยอะไรวะน่ะ
รถกูเพิ่งซ่อมมา
ไล่บี้กับตะปามาสองคน
โอ้จบแล้วจบแล้ว
ปลายเส้น
3 2 1ไป โอ้ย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 เฮ้ยอะไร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 โอ้ยความแข็งเหรอเอ้ยโอ้เฮ้ยกูโดนย้ำกูโดนอีกแล้วโอ้โห
ขนาดทางเราโล่งๆเนี่ย
โอ้ย
เนี่ยคันดำๆนี่มันเบียดหมดเลยด้วยว่ะ
เอ้ยโอ้โหมันเข้าป่าไอ้ทูเข้าป่ามาแล้ว
กูตกใจเบียดที่เหมือน
เอสตูกับสูตรคือสู่ธรรมชาติไปแล้วนั่นเหรอ
โอ้เอาวะอันนี้ทางเลี้ยวเยอะด้วย
โอ้โหไอ้เซนโซ
ไม่ได้ยิงคุณคันแดงไม่รู้ใครขับอ่ะ
ไอเอิร์ธไอเด็กเคี้ย
เอิร์ธอีกแล้ว
ยา
ทำไมเอิร์ธอีกแล้ววะ
ไปจากไอ้ไปวิวไอ้ไปวิว
เอาไปอยู่ด้วยกันเลย
ไปอยู่ด้วยกันสองคนอายุพอกันเลย
อยู่แบบเงียบๆอ่ะแล้วยิงแป๊ะแป๊ะแป๊ะ
แล้วทำอ้างแบบไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงอ่ะ
ไม่มีหรอก
เฮ้ยโอ้โหนั่นอะไร
พี่ปาดผมทำไมผมปาดตรง
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไต่เขา
ขอบใจขอบ
เออ
แต่ขอพี่แต่ขอ
นี่ไม่ยอมเบาเนี่ยเราไม่ยอมเบาไง
นี่มันรายการเหลี่ยมตัดเหลี่ยมนี่หว่ารายการนี้
เดี๋ยวผมก็ตามพี่สาทันแป๊บเดียว
เฮ้ย
ไอ้สองให้พี่ไปก่อน
โอเคไปเลยพี่
โอ้โหโอ้โหซาราเจนแม่งยืนหนึ่งเลยว่ะรอบนี้ยาวด้วย
นี่ไงไปก่อนไม่ล่าไปก่อนก็ไปเลยข้างทาง
เย้อยากขาเกียร์ห้า
แม่งสกายลายบางลายกูเก่งเหลือเกินเฮ้ย
เอาก็พี่ตามสูตร
เริ่มมีไฟแค้นเริ่มมีไฟแค้น
ผมนำลายนะพี่ผมนำพี่อ่ะผมนำลาย
ขนาด 9F ยังอยู่อันดับต้นๆเลยโอ้โหแม่งชิบหายแล้วแพ้ไอ้เหี้ยรถหลักล้านแพ้คนละแสนไอ้สัส
เฮ้ย
เฮ้ยมันเบิร์ดโอ้
โหโดนกินโคตรง่ายเลยว่ะ
โดนปาดแล้วปาดอีกยังชอบเลย
ตันเดียวเขาแค่
เอ้ย
ตายแล้วยี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เยอะโง่กับโดน
เชี่ย
เฮ้ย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 
ออกมาอย่างโง่เหมือนคนไทย
โคตรระทึกขวัญนะเมื่อกี้
โอ้โห
อย่างน้อยกูที่ห้าวะ
เซนติเนลตกมาลองโหล
อย่างน้อยก็ที่หนึ่งวะ
อย่างน้อยก็ไหลมาเรื่อยๆเลยว้า
เอ้ย
โอ้ยเฮีย
อย่างน้อยก็ทะเลาะอยู่กับ S2 หรอวะ
โอ้โหแล้วก็กลางๆเนาะไอ้ข้างหลังเขาตัดกันอย่างเดียวเลยวะไอ้ข้างหลังอ่ะเขาตัดกันอย่างเดียวเลยวะ
ใครใครมาขี่ปอร์เช่เคแมนเมื่อกี้ใคร
ไป
ที่สี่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 
งัด GTR ก่อนแล้วมันได้
โอ้ หกเลยอย่างงี้
ที่ห้าเออ
ไปขี่
พลังงานไฮโดรเจนกู
โอ้ยเบคข้างหน้านี่เป็นไรเนี่ย
อ่ะ3 2 1ไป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 
โอ้ยโอ้ยเฮ้ย
เออเขาไอ้เขา
เฮ้ยอย่าถูกไอ้ตัดก็เดียเลย
แม่งมาคับล็อกกูเลี้ยวมาลงเลยอะโอ้ยซ้ายขวานี่แบบบีบบังคับอะ
อย่างรถต้องใช้รถอะไรพี่
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
ต้องรุ่นนี้ต้อง
รอบหน้าเลยรอบหน้าเลยรอบไอ้คันนึง
รถถังแล้วแหละ
โอ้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 ย
สามีรีวิวคันไหม
มีเยอะแยะ
อันหมีอ่ะ
ฮะ
รถดี
อาจารย์ไม่ได้ทำอันนี้มานี่รีวิววอลเอของในวอลสต็อกตั้งนานแล้วเนี่ย
ดีอะไร
อยู่ทำอะไรพี่เมื่อกี้
สอรี่
เอ้ยผมแกงหกสูบไปด้วยกันดีโอ้ยเฮีย
นะแต่ตอนเนี้ยตอนนี้ก่อนตอนนี้เข้มตอนนี้เข้ม1 2 3เข้ม
เจเยอรมันแผงฤทธิ์ครับ
เฮ้ยมีการตามอยู่มีการกำลังตามอยู่
แสงแดด
อเมริกาไอ้เยอรมันโอ้เกือบแล้ว
รถเขมรกำลังตามอยู่ครับคันท้ายเลย
ใจเย็น
แต่ยังตามเอ็มพีเลยกูไอ้สัส
มียี่ห้อเป็นของตัวเองด้วยเหรอพี่ครับพี่
แม่งกูเห็น
เฮ้ย
ปิดใน FACEBOOK นี่มันมีแต่สนามบินนี่
เอา
สนามบินก็ไม่ใช่ของมันด้วยนะ
สนามบินใหม่ไง
เออเออเออ
ถือกระเป๋าเดินทางแต่ก็ไม่ได้ไปไหน
ไปนั่งกันนี่นั่งเล่นกันไป
เออ
โอ้
ตี50 ล้านไปไอ้50 ปีไป
โอ้
วันนี้ APC มันขับรถกวนตีนจังวะ
กูโดนอะไรเข้าไปวะเนี่ย
แล้วทำไมช่างลงไปทางนั้นวะ
อะตัวเขาดิไม่ตั้งใจหรอก
โอ้โหตกเขา
อ้าวเป็นโกรถชนแล้ว
กูตกเขา
ABC มาไงเนี่ย
หมดแล้วเยอรมัน
เจเยอรมันกูลงเขาแล้ว
ร้อยวัยรุ่นเยอรมันไปแล้วหนึ่ง
เมื่อกี้ถ้าไม่โดนมิสเตอร์โอมเกียร์นะพี่นำแล้ว
โดนเกียร์
โอ้โหพี่เจ๊
โดนเกียร์
อู้แล้วไม่แข็งจ้า
ดีมาก
โอ้โห
พี่เอาสแตน
เหนียวชนหมาด้วยไง
ถ้าไม่ต้องเอา stand ออก
มัน
เอาสแตนออกเร็วเขาดีเร็วไม่เหมือน F1 เลย
ก็ใช่อะดิเอ้ยไม่มันไม่ถึงขนาดไอ้วันหรอก
ไอ้วันเลยไง
อารมณ์
โอ้
อารมณ์ไม่ใช่
ไม่แต่มันขับดีจริงมันรถมันห้าม stance พวก S2 เกาเลอร์ทุกอย่างอะไอ้พวกรถ tuner ห้าม stance ถ้าจะขับทางโค้งอะ
เกาะถนนดีจัดเลย
เอ้ยมีคนเหยียบมาดักเราข้างหน้าว่ะ
เอ้ยใช่ใช่
ตัว
รถกูไม่เอาโค้งเลยเย้
โค้ง ADM 722อ่ะเอาข้อเสียเลย
หน้าขยาวหนักขนาด
เฮ้ยรถหนักกลายเป็นได้เปรียบว่ะตอนนี้
เอ้ยไอ้คาตาหน้าข้างหน้ายังไงเอ้ย
เอ้ยผมมาก่อนมาก่อน
ไม่เกี่ยวมาจอดรอเห็นอยู่
วิมึงจะสะกิดอะไรกันนักหนาวะ
บอกลงไปเลย
มอไซค์สะกิดรถปีเลย
โอ้ย
คืออะไรคืออะไร
อะไรอะไรพี่ป้ามาทำอะไรผม
บอกลงหนาจัดเอ้ย
เดี๋ยวมันดิฟเลย
ผมวางยาเอ้ยไม่ต้องมายิงเลยไปไหน
เอ้ยเดินไปไหนกูนี่ ลืม
เดี๋ยวโบเลยวางยาคนอื่นเงี้ยเดี๋ยวป่ามาแล้ววะ
เอ้ยแน่นอนของจริง
เอ็มจัดเอ็มจัด
ไม่ต้องเมรถแม่งดีจริงไอ้เหี้ยทางแบบพอทางโค้งเยอะแม่งไอ้คันนี้แม่งกลายเป็นดีเฉยเลยว่ะ
เอามาออกตัวไวไง
เฮ้ยเอวิชั่นแม่งโอ้โหมองข้ามจัดเป็นรถที่ผมไม่เคยขับเลย
โอ้โห
โอเค
เอ้ยช้าจังเฮ้ย
ไปไปไหนเฮ้ยไปไปไปไหนเฮ้ยเฮ้ย
เจ็บพี่จะได้เกิด
ใครขับออกวะ
มันไหวแล้ววะ
เอ็มป่ะไอ้มิดโอ
เฮ้ยไม่ไหวเฉย
ไปไหวไปก่อนเลยอะ
ไหนต่อ
เฮ้ย
เลย
ขวางลายจัด
เฮ้ยตากล้องเหรออ้าวไอ้ช่างไม่นี่นั่นเหรอไม่แข่ง
เฮ้ย 10F ทำไร 10F ทำไรช้าถอยดิ
ผมโดนมอไซค์สะกิดรถยังเบี้ยวอ่ะ
คนไล่ไว้อะ
10F ด่านนี้ก็ไม่เท่าไหร่เว้ย
เย้
เออ
ใช่ไหมเล่นกับจ๋าแม่งไอ้ข่าวกินน้ำมาทุกรอบไม่เคยจำทางได้ทีอะ
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยแต่เนี่ย
เยอะตรงเขา
ไปแล้วหนุ่ม
เฮ้ยนี่เฮ้ยเฮียมอไซค์
เอ้ยไปแล้วหนุ่มไปแล้วหนุ่มเอ้ยกินเลยนะ
ป่ะถึงเวลาละ
เฮ้ย
สู้
ได้อยู่
เอาถึงเวลาแล้วพี่
แข่งเอ้ยรถตกเขา
โอ้ เป๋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 เอ้ยเป๋เป๋เป๋
เอ้ยเกือบแหวกโค้ง
ถึงเวลาถึงเวลา
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยรถกูไม่เอาโค้งเลยเย้
เออ
มอไซค์หลบดี
มาเปียดกูทำเหี้ยอะไรเอ้ยตก
เอ้ยเอ้ยไปโอ้โหจังหวะนี้
เจฟ
นะ
ต้องดูในแมปดิดูในแมป
เอ้ยไอ้ตัวนี้ เอ้ยมาเว้ย
โอ้ยบอดอีก
แม่งจำ NPC มอไซค์ชนกูตกทาง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ถึงจัดถึงจัดเออไอ้เหี้ย
อุ้ย มาเว้ย
ได้อยู่ได้อยู่
เหี้ย
เออไม่ได้
เรียบร้อย เออบางรายเออ
เดี๋ยวอะไรบินมาวะน่ะ
เรียบร้อยอย่างนี้เรียบร้อยเลย
ได้อยู่ได้อยู่ ห่างไปเยอะ
ห่างเยอะห่างเยอะวันนี้
เยอะแล้ว
อย่างนี้เยอะอย่างนี้เยอะอย่างนี้เยอะ
ขอให้พลาดขอให้พลาดขอให้พลาด
เธอพลาดอย่างนี้จบแน่ โอ้เอวิชั่นมันของจริงว่ะไอ้ด่านแม่งอย่างก๊อต
เฮ้ยมันเป็นเรื่องพี่ได้ไง
โอ้ย
ใครอ่ะ
ย่าบ่อยแล้ว
มาเข็นเหรอ
โอ้
โอ้มันเกี่ยวดิโอม มันเกี่ยวดิ
ร้อยเลยอย่างนี้เรียบร้อย
เลี้ยงเป็นดิฟเลย
เอ้าเดี๋ยวหยิกชนกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยโอ้โหแล้ว NPC แม่งบูทหาอะไรตรงนี้วะ
เฮ้ยเอา
ตัวเกี่ยวอ่ะ
ร้อยครับ เฮ้ย
แบบแหละอย่างน้อยกูก็ที่สองวะ
โอ้ยบอด
โอ้ยแม่งเว้ยแต่แม่งคันนี้แม่งของจริงว่ะ
แบบ VSCR แม่งลดน้ำหนักไปหน่อย
โอ้ยถ้าเป็นชีมานะเอา GTO มาชนะไปแล้ว
โอ้โห
อย่าโกง
โอ้โหตั้งแต่อนาคตต้องจัด TGO วันเมกเลสแล้วล่ะ เฮ้ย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 มีคนเฮ้ย เฮ้ยมีเด็กน้อยจะเล่นลิ้น
โอ้โอ้โอ้
ขโมยห้องผมไปเลยผมให้
ได้ได้ดิ
เกี่ยวหอมาได้
โอ้
ระเบิดระเบิด
เสร็จแล้วก็ชนกันไม่พักเลย
นี่แพ้แล้วพานี่นาเนี่ยแพ้แล้วพาเนี่ย
ไม่ได้คิดถึงประมาณ
ขออนุญาตเลือน